สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะกับวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่2กับคุณครูประภัสสรอุปชัยหรือคุณครูเจนั่นเองนะคะค่ะเราก็จะมาทบทวนการเรียนจากครั้งที่แล้วกันก่อนเลยนะคะครั้งที่แล้วเราทำกิจกรรมฉันรู้อะไรนะคะแล้วคุณครูก็ได้มอบหมายให้เด็กๆนะคะวาดภาพพร้อมบรรยายภาพที่ตัวเองวาดนะคะ ลงในกิจกรรมฉันเรียนรู้อะไร เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตกันบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนแล้วก็ตรวจงานไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หลังจากนั้นเรามาดูฉันรู้อะไรนะคะ ในข้อที่1วิธีการปลูกและดูแลพืชให้เจริญเติบโตนะคะก็ต้องรดน้ำนะคะแล้วก็ต้องนำไปวางไว้ในที่ที่มีแสงนั่นเองนะคะถ้าเด็กๆทำได้เรียบร้อยแล้วนะคะอย่าลืมนะคะตรวจถูกให้ตัวเองด้วยนะคะ เรามาดูข้อต่อไปกันเลยนะคะในข้อที่2นะคะเรานำข้อความที่เขากำหนดให้นะคะ ไปเติมลงในช่องว่างสามารถใช้ คำซ้ำกันได้นะคะเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะว่า ทบทวนไปพร้อมๆกันอีกรอบหนึ่งขณะที่พืชดอกเจริญเติบโตมีการเปลี่ยนแปลงโดยเมล็ดนะคะงอกและเจริญเติบโตไปเป็นต้นกล้าซึ่งต้นกล้าก็จะเจริญเติบโตไปจนมีดอกนะคะ เมื่อมีดอกแล้วนะคะการสืบพันธุ์ทำให้มีผลนั่นเองนะคะ และนะคะมี เมล็ดนะคะอยู่ด้านในของผลเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่ จะร่วงหล่นจากต้นและเมล็ดก็จะงอกเจริญเติบโตต่อไปอีกครั้งหนึ่งหมุนเวียนกันเป็นแบบนี้นะคะใครที่เขียนได้เรียบร้อยนะคะอย่าลืมนะคะตรวจให้ตัวเองด้วยนะคะ เรามาตรวจงานไปพร้อมๆกันกับครูนะคะเป็นการทบทวนนะคะการเรียนอีกรอบหนึ่งนะคะมาดูข้อต่อไปเลยนะข้อที่3เพราะเหตุใดการเปลี่ยนแปลงในขณะเจริญเติบโตของพืชดอกจึงเป็นวัฏจักรการเปลี่ยนแปลงในขณะที่เจริญเติบโตของพืชดอกเป็นวัฏจักรเพราะมีการหมุนเวียนนะคะเป็นรูปแบบที่คงที่ซ้ำเดิมอยู่แบบนั้นนะคะ มาดูกันต่อเลยนะคะจากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของพืชดอกต้นพืชที่เราปลูกนะคะหรือที่เราดูวิดีโอกันไปก็คือต้นทานตะวันนะคะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเป็นรูปแบบคงที่ซ้ำเดิมอย่างต่อเนื่องเป็นวัฏจักรนะคะโดยมีการเปลี่ยนแปลงดังนี้ครูเจก็ลำดับการเปลี่ยนแปลงให้เด็กดูง่ายๆนะคะแล้วก็บันทึกสั้นๆโดยเริ่มจากเมล็ด หลังจากนั้นก็จะเป็นต้นกล้าและเป็นต้นพืชที่เติบโต มีดอกแล้วก็มีผล แล้วก็ยังหมุนเวียนกลับไปเป็นรูปแบบเดิมพอผลร่วงหล่นลงพื้นก็จะ มีเมล็ดอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็จะย้อนกลับไปเหมือนเดิมนะคะ จากสิ่งที่ค้นพบสรุปได้ว่าอย่างไรในข้อที่5จากสิ่งที่ค้นพบนะคะทำให้รู้ว่าพืชมีการเจริญเติบโตเปลี่ยนแปลง ในขณะที่เจริญเติบโตเป็นวัฏจักรชีวิตของพืชดอกนั่นเองนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเจจะทบทวนนะคะ ใบความรู้ให้เด็กอีกรอบหนึ่งว่าสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยมีอะไรบ้างเด็กๆคงรู้อยู่แล้วนะคะว่าสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช นะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำแสงอากาศธาตุอาหารนะคะ สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชนะคะ ถ้าเรารู้แล้วว่าอะไรที่เป็นสิ่งจำเป็นนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะถ้าขาดสิ่งเหล่านี้ไปพืชจะเป็นยังไง นะคะมาดูกันเลยถ้าขาดน้ำพืชก็จะเหี่ยวเฉาและตายไปแต่ถ้าขาดแสงพืชก็จะใบซีดเหลืองและก็ตายนั่นเองนะคะและถ้าขาดอากาศล่ะคะจะแห้งเหี่ยวและก็ตายเป็นที่สุดและถ้าขาดธาตุอาหารก็จะเป็นโรคและก็ตายในที่สุดนั่นเองนะคะ ค่ะพืชเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะต้องการน้ำแสงอากาศ และธาตุอาหารนะคะเด็กๆคงพอเรียนรู้กันไปบ้างแล้วนะคะและคงพอจะบอกคุณเจได้แล้วนะคะว่าพืชที่มีดอกเรียกว่าพืชดอกนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงขณะเจริญเติบโตนะคะมีรูปร่างลักษณะต่างๆนะคะในระยะต่างๆที่แตกต่างกันไปนะคะ การเปลี่ยนแปลงของเมล็ดนะคะขณะงอกนะคะก็จะมีการเปลี่ยนรูปร่างนะคะมีรากมีลำต้นมีใบและมีจำนวนของรากและใบเมื่อต้นพืชเจริญเติบโตก็จะมีการสร้างดอกนะคะเพื่อใช้ในการสืบพันธุ์นะคะแล้วเมื่อสืบพันธุ์แล้วดอกก็จะเปลี่ยนเป็นผลนะคะภายในผลก็จะมีเมล็ดนะคะเรื่องนี้เด็กคงจะพอจะเข้าใจแล้วการมีรูปแบบที่คงที่ซ้ำเดิมหมุนเวียนกันไปแบบนี้นะคะ เราจะเรียกกันว่านะคะเป็น วัฏจักรนะคะเป็นวัฏจักรชีวิตของพืชดอกนะคะเด็กๆลองคิดดูสิคะถ้าเรานำเมล็ดนะคะไปไว้นะคะ โดยไม่นำไปปลูกจะมีผลต่อวัฏจักรไหมนะคะ และเด็กๆรู้ไหมคะว่า น้ำและธาตุอาหารเนี่ยนะคะของพืชส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ตรงไหนอยู่ในดินนั่นเองนะคะเด็กๆเดี๋ยวใน การเรียนครั้งถัดไปเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องดินกันนะคะ ค่ะหลังจากที่เราได้เรียนรู้กันแล้วเด็กคงพอรู้แล้วนะคะ ว่าการมีรูปแบบที่คงที่ซ้ำเดิมหมุนเวียนกันไปเราเรียกว่าวัฏจักรนะคะดูจากในรูปภาพนี้เลยนะคะครูเจก็จะให้ตรงนี้เป็นหมายเลข1กันแล้วกันนะคะเด็กๆเขามีการนำพืชไปวางไว้แล้วก็รดน้ำแล้วก็มีอากาศที่พอเหมาะนะคะ2เด็กสังเกตได้เลยนะคะว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง3 4 5แล้วก็6นะคะพืชจะมีการ เปลี่ยนแปลงรูปร่างไปเรื่อยๆนะคะและเพราะว่าเขามีการเจริญเติบโตเด็กๆสังเกตดูนะคะสุดท้ายนะคะเริ่มจากเมล็ดกลายเป็นต้นกล้านะคะแล้วก็เจริญเติบโตนะคะเป็นพืชที่โตเต็มวัยแล้วก็มีดอกนะคะมีผลด้านในของผลน่ะ มีเมล็ดนะคะด้านในของผลน่ะมีเมล็ดนะคะ แล้วเมล็ดเนี่ยพอได้รับน้ำอากาศที่พอเหมาะก็จะงอกอีกรอบหนึ่งหมุนเวียนไปแบบเนี้ยไปเรื่อยๆจนทำให้เรารู้ว่านะคะพืช ดอกมีวัฏจักรเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ วัฏจักรของพืชดอกนะคะนี่เป็นตัวอย่างที่ครูเจยกตัวอย่างให้ดูไม่ว่าจะเป็นวัฏจักรชีวิตของพืชดอกที่เป็นข้าวโพดแตงกวานะคะมะพร้าวนะคะแล้วก็ มะม่วงนั่นเองนะคะตัวอย่างนะคะหลังจากที่เราได้เรียนรู้กันไปเรียบร้อยแล้วเราก็จะกลับไปตรวจนะคะสำรวจความรู้ก่อนเรียนกันนะคะ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะนี่เป็นสำรวจความรู้ก่อนเรียนหลังจากที่เราได้อ่านเรื่องนะคะบันทึกของข้าวตูก็เราก็จะสามารถนำความรู้ตรงนั้นมาตอบคำถามได้นะคะข้าวตูเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ เปียกปูนก็เป็นสิ่งมีชีวิตเพราะอะไรเพราะขับถ่ายได้กินอาหารได้ส่วน ฟองสบู่เป็นสิ่งไม่มีชีวิตเพราะกินอาหารไม่ได้ชามเป็นสิ่งไม่มีชีวิตเพราะ กินอาหารไม่ได้ส่วนต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตเพราะสามารถเจริญเติบโตได้คำตอบของเด็กๆนะคะเหตุผลครูให้ยกเหตุผลเพียงแค่1เหตุผลคำตอบของเด็กอาจจะเหมือนหรือแตกต่างกับคุณครูก็ได้นะคะทีนี้มาดูข้อต่อไปนะคะในข้อที่2นะคะเด็กหญิงคนหนึ่ง มีเด็กอยู่ทั้งหมด4คนนะคะมีการปลูกต้นไม้ที่แตกต่างกันเขาก็ถามว่าต้นไม้ของเด็กคนไหนจะเจริญเติบโตได้ดีที่สุดเด็กหลายคนตอบได้ถูกต้องนะคะตั้งแต่ตอนที่ครูซักถามดู ต้นไม้ของเด็กคนที่1นะคะเจริญเติบโตดีเพราะได้รับทั้งน้ำและก็แสงนะคะใครทำได้เรียบร้อยอย่าลืมตรวจนะคะให้ตัวเองด้วยนะคะ ข้อที่3นะคะเรียงลำดับ การเจริญเติบโตของพืชนะคะ ลำดับก็จะเรียงได้ตามนี้นะคะ กอไก่จอจานเริ่มจากขอไข่นะคะเริ่มจากขอไข่จอจานกอไก่ งองูคอควายชอชิงและหมุนเวียนเป็นรูปแบบนี้เราเรียกว่าวัฏจักรนั่นเองนะคะ ต่อไปนะครูมอบหมายให้เด็กทำงานนะคะแบบฝึกท้ายบทนะคะบทที่2สิ่งมีชีวิตในหน้าที่54ถึงหน้า55นะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลย นะคะเด็กดูนะคะแบบฝึกท้ายบทนะคะที่2สิ่งมีชีวิตข้อที่1จากรูป สิ่งใดเป็นสิ่งมีชีวิตและสิ่งใดเป็นสิ่งไม่มีชีวิตก่อนอื่นให้เด็กสังเกตที่รูปภาพก่อนนะคะเดี๋ยวครูจะลองใช้สีแดงนะคะวงกลมล้อมรอบสิ่งมีชีวิตดูก่อนนะคะมนุษย์นะคะเรามาดูพร้อมกันนะคะมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตอะไรอีกคะเด็กๆนกนะคะแล้วก็หญ้าถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะเดี๋ยวครูเจจะใช้ สีม่วงนะคะวงกลมล้อมรอบสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ดวงอาทิตย์ ลูกบอล นะคะ ก้อนเมฆ มีอะไรอีกคะหมวก เสื้อผ้า รองเท้า ถือว่าเป็นสิ่งไม่มีชีวิตพอเราหาคำตอบได้เราก็จะ ตอบคำถามได้แล้วสิ่งมีชีวิตได้แก่อะไรบ้าง มนุษย์หญ้านกและสิ่งไม่มีชีวิตล่ะคะครูจะยกตัวอย่างมาแค่3ตัวอย่างนะคะเช่นลูกบอลเมฆดวงอาทิตย์เราไปดูข้อที่2กันเลยนะคะ สิ่งมีชีวิตแตกต่างจากสิ่งไม่มีชีวิตอย่างไรเด็กคงจำได้นะคะสิ่งมีชีวิตมีลักษณะที่สำคัญอยู่ทั้งหมด7ลักษณะ สิ่งมีชีวิตสามารถเจริญเติบโตกินอาหารหายใจสืบพันธุ์ขับถ่ายเคลื่อนไหวและตอบสนองต่อสิ่งเร้าแต่สิ่งไม่มีชีวิตไม่สามารถทำได้นั่นเองนะคะ ข้อที่3เรียนรู้ รู้ได้อย่างไรว่าพืชมีการเจริญเติบโตรู้ได้ยังไงคะเด็กๆสังเกตจากอะไรนะ นะคะอาจจะสังเกตจากลำต้นที่สูงขึ้นและใบมีขนาดใหญ่ขึ้นหรือมีจำนวนมากขึ้นนั่นเองค่ะ มาดูกันต่อเลยนะคะข้อที่4ถ้าขาดสิ่งจำเป็นต่อการเจริญเติบโตจะส่งผลต่อพืชอย่างไรเด็กๆคงพอจะบอกคุณครูได้ใช่ไหมคะว่าสิ่งที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชมีอะไรบ้าง มีดังนี้เลยน้ำแสงอากาศและธาตุอาหารนั่นเองถ้าขาดน้ำจะเป็นยังไงนะคะเหี่ยวเฉาและตายถ้าขาดแสงล่ะคะเด็กๆใบซีดเหลืองและตาย ถ้าขาดอากาศเหี่ยวแห้งและตายในที่สุดส่วนถ้าขาดธาตุอาหารก็จะทำให้พืชเป็นโรคและตายในที่สุดนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อที่5มะละกอเป็นพืชดอกชนิดหนึ่งในขณะที่เจริญเติบโตมะละกอมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างและการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นวัฏจักรชีวิตหรือไม่เพราะเหตุใด มะละกอก็ถือเป็นพืชดอกชนิดหนึ่งใช่ไหมคะเด็กๆเพราะฉะนั้นนะคะการเปลี่ยนแปลงของมะละกอก็คงไม่แตกต่างจาก วัฏจักรชีวิตของพืชทั่วไปนะคะ ก็คือเริ่มเป็นต้นกล้าเจริญเติบโตเป็นต้นไม้ที่โตเต็มวัยนะคะ เป็นต้นที่มีดอกมีผลและเด็กจำได้ใช่ไหมคะ ด้านในของผลจะมีอะไรอยู่นะคะ มีเมล็ดนั่นเองนะคะ พอเมล็ดร่วงหล่นลงพื้นดิน ถ้าได้รับน้ำและอากาศที่เหมาะสมก็จะเจริญเติบโตนะคะ งอกแล้วก็เป็นต้นกล้าอีกรอบหนึ่งหมุนเวียนไปเช่นนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงของต้นมะละกอจึงเป็นวัฏจักรชีวิต เพราะมีการเติบโตหมุนเวียนเป็นรูปแบบที่ซ้ำเดิมนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจาก ที่เรียนเรียบร้อยแล้วในวันนี้นะคะ วันนี้ครูเจไม่มอบหมายให้เด็กส่งงานนะคะ เดี๋ยวเรา จะมาเรียนรู้เพิ่มเติมกันใน ครั้งถัดไปนะคะสำหรับการเรียนในวันนี้ครูเจขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ